เดี๋ยววันนี้ไปปั่นจักรยานเที่ยวเล่นที่หน้าพระธาตุกันครับ
วัดหน้าพระธาตุหรือวัดหลวงพ่อโตจะอยู่ห่างจาก Kenny House ประมาณ สองกิโลครึ่งครับ ใช้เวลาปั่นก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆ ดูธรรมชาติบรรยากาศข้างทาง เดี๋ยวรอบนี้ผมเอาจักรยานที่มีตะกร้าไปดีกว่าครับ จะได้วางของได้ แล้วก็เตรียมตัวไปกันครับ ปั่นออกไปทางถนนเส้นเดิมนะครับ เมื่อก่อนเอ่อชาวบ้านเขาจะใช้เดินกัน
นี่เข้าสู่ถนนสายใน
ไปหน้าพระธาตุ ซึ่งจะเป็นเส้น
กับที่
เลาะริมน้ำไปครับ เลาะริมแม่น้ำน่านไป พอข้ามถนนบริเวณฝั่งสะพานไปแล้ว ก็จะเจอกับแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆพอดีครับ เป็นโค้งน้ำแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งจะเต็มเปี่ยมตลอดทั้งปีเลย ปั่นไปเรื่อยๆครับ ชมวิวชมบรรยากาศ อากาศก็ไม่แรงนะครับ ในช่วงนี้อยู่ที่ สามสิบ องศานี่นะครับ เส้นทางที่เราจะใช้ไปกัน ก็เริ่มจากจุดนี้ครับ แล้วก็จะปั่นมาเลาะริมน้ำไปตรงนี้ แล้วก็จะเข้าบริเวณนี้ครับ วัดหลวงพ่อโตจะอยู่บริเวณบริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณทิศใต้นะครับ แล้วก็บริเวณกำแพงด้านนี้ที่ติดกับหลวงพ่อโตนี่จะถูกสายน้ำสะบัดจนกำแพงพังไป ซึ่งเราจะปั่นจักรยานไปตรงนี้ครับ
นี่ตรงนี้นะครับ ตรงถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเลาะริมน้ำครับ
ซึ่งบริเวณถนนเลาะริมน้ำตรงนี้นะครับ
ผ่าน
จะเป็นกำแพงเมืองด้านใต้ เป็นกำแพงเก่าที่ถูกน้ำกัดเซาะไปแล้ว แล้วก็จะมีถนนบางส่วนครับที่ทับกับกำแพงเก่าอยู่ ส่วนด้านซ้ายมือที่ติดทางริมแม่น้ำน่านนี่ก็จะเป็นกำแพงด้านทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งปัจจุบันไม่เหลือแล้วครับ สาเหตุคงเพราะถูกแม่น้ำกัดเซาะจนหมดครับ ปั่นมาเรื่อยๆก็ถึงแล้วนะครับ วัดหลวงพ่อโตหรือวัดหน้าพระธาตุ
จะเข้าทางขวา
โดยวัดหลวงพ่อโตจะตั้งอยู่ที่บ้านหน้าพระธาตุหมู่สอง ตำบลในเมือง อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
หน้าพระธาตุ
ซึ่งบริเวณของวัดนี้ก็จะตั้งอยู่บริเวณมุมด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองนะครับ ภายในกำแพงเมืองแหละครับ โดยหลวงพ่อโตจะประดิษฐานอยู่ในวิหารจตุรมุขที่เห็นนี้แหละครับ
ปั่นมาถึงแล้วนะครับ วัดหน้าพระธาตุ วัดหลวงพ่อโต หรือปราสาทนวมัตราชบพิตรครับ
โดยภายในจะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ก็ลักษณะนั่งประทับปางมารวิชัยนะครับ หน้าตักประมาณ สิบสอง ศอก ซึ่งตามพงศาวดารแล้วหลวงพ่อโตเป็นพระคู่เมืองพิชัยมากว่าพันปีแล้วครับ
เป็นเรื่องราวในสมัยพญาโคตบองนะครับ ในปี หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ในพงศาวดารเหนือนะครับ บานใหญ่อยู่นะ
นี่แหละครับวิหารปราสาทจตุรมุขห้ายอดคุมพระพุทธรูปหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมทรงปราสาทแห่งเดียวของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่เก้า นามว่าปราสาทพระนวมราชบพิตรครับ ส่วนนี้เป็นภายในบริเวณวัดหลวงพ่อโตครับก็จะมีเจดีย์เก่าอยู่ ซึ่งในสมัยก่อนจะมีเจดีย์ลักษณะแบบนี้ครับล้อมรอบอยู่ โดยปัจจุบันก็จะเหลือองค์เนี้ยครับที่สมบูรณ์อยู่ ส่วนที่เห็นต้นไม้ใหญ่และบริเวณพื้นที่สีเขียวๆนี้ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกครับ ในสมัยก่อนตอนแม่น้ำสะบัดสายครับมันก็จะกัดเซาะตลิ่งจนมาถึงวัดหน้าพระธาตุก็จะเห็นนี่แหละครับศิลาแลงสร้างกั้นน้ำไว้ แต่ตอนหลังน้ำก็สะบัดกลับไปครับเลยเห็นพื้นที่เป็นลานกว้างๆในบริเวณนี้ ปั่นจักรยานชมรอบๆบริเวณวัดไปเรื่อยๆครับ จากนั้นเราก็จะปั่นกลับไปที่ตลาดพิชัยที่เคนนี่เฮาส์ นี่ปั่นออกบริเวณนอกรั้วแล้วครับ เห็นปราสาทนะฮะทรงสวยเชียว ท้องฟ้าก็สวยดีครับวันนี้ อากาศดีๆ ปั่นไปเรื่อยๆ รับแสงแดดด้วยครับ ตอนปั่นขากลับแม่น้ำจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนทิศทางของเส้นทางนั้นสังเกตได้จากเงาที่ดวงอาทิตย์ส่องสาดพาดมาบนถนนครับ จากกำแพงทิศตะวันตกสู่กำแพงทางทิศใต้ ได้เห็นท้องฟ้าสวยๆ แม่น้ำที่เต็มเปี่ยม พร้อมกับดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับ สายน้ำที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของชีวิตผู้คนในเมืองนี้กว่าพันปีกำลังจะบอกอะไรเราอยู่ หากท่านชื่นชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ ช่วยกดหัวใจเข้าคุยกัน และบันทึกไว้กันลืม แล้ว อี พี หน้ามาปั่นกันต่อครับ